ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ
ถือว่าพี่หน่องเนี่ยสู้ชีวิตเอาร่างกายทำงานเพื่อแลกเงิน
เขาต้องสรรหาของมาขาย
อะไรที่เป็นเงินเขาทำหมดครับ
พอสงสารแกนะแกก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
เขาเป็นแบบนี้เขายังต่อสู้ชีวิต
เขาไม่สบายเขาก็ยังมาขายของนะ
ด้วยความที่เขาเป็นอย่างนี้ลำบากใช่ก็ต้องขยันให้มากกว่าเดิม
โอ้โหแล้ววันนี้ขายอะไรบ้างไหนมาให้ผมดูหน่อย ลอตเตอรี่ ขนมและลอตเตอรี่ล่ะครับไปรับมาจากไหนครับ ไปรับแถวเจริญกรุงแล้วไปยังไงอ่ะ เดินไปรับลอตเตอรี่ที่เจริญกรุง แล้วจากเจริญกรุงอะครับพี่หน่องมาขายที่บรรทัดทองตรงเนี้ยมายังไงอะ สามล้อ
มาคนเดียว
มาคนเดียวเลยแล้วพี่หน่องก็เดินขายคนเดียวแบบนี้เราจะขายวันนี้ไปถึงกี่โมงฮะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน แล้วพี่หน่องเดินไหวเหรอ
ไหว
ทำไมถึงเดินไหวอ่ะ
ไม่อยากเป็น
อะไรนะครับ
ภาระพี่
เราไม่อยากเป็นภาระ
ของพี่
ของพี่ คือพี่หน่องไม่อยากเป็นภาระของพี่ ครับ เราต้องช่วยเหลือตัวเอง แล้วพี่หน่องมีพี่น้องกี่คนครับ
5 คน
5 คนแล้วพี่น้องคนอื่นอยู่บ้านเดียวกับพี่หน่องไหมครับ เขามีครอบครัวไปหมดแล้ว อ๋อก็เลยแยกย้ายกันไปไม่ได้อยู่ อ๋อ
ก็จะมีพี่สาวคอย support เรื่องค่าเช่าบ้านให้อยู่
ผมเห็นเขาตั้งแต่เกิดเขาก็ช่วยพ่อแม่ผมว่าที่หนึ่งเลยอ่ะ
ตั้งแต่เห็นเขาเนี่ยร่วมประมาณเกือบ20 ปีได้แล้วนะ
แล้วผมอ่ะเห็นเรื่องราวของพี่หน่องก็คือว่า ทำงานดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กเลย แบบนั้นจริงๆเหรอครับ โอ้โหเก่งมากทำไมถึงคิดว่าเราทำงานดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กล่ะครับ
ดูถูก
คือเขาดูถูกว่าแบบ เป็นคนพิการอะไรอย่างนี้เหรอ
จะไปทำอะไรได้
อ๋อเขาดูถูกว่าเราเป็นคนพิการจะทำอะไรได้พี่หน่องเริ่มขายของแต่อายุเท่าไหร่10 ขวบ10 ขวบนี่ตัวจิ๋วเลยนะ เก่งมากเลย แล้วก็หารายได้ช่วยแม่ด้วยเหรอ อ๋อเห็นว่าแม่ลำบากก็เลยอยากช่วยแม่ แล้วปัจจุบันนี้คุณแม่ยังอยู่ไหมครับ เสียแล้ว
ขายนานครับน้องเขามาขายนานแล้วเห็นครั้งแรกรู้สึกสงสารครับ
เขาหิ้วอย่างเงี้ยหนักไหมอ่ะมันก็หนักพอเขาจิกมือเข้าไปเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยนะ ก็ต้องค่อยๆดัดออก
สมัยก่อนเขาขายนะกลางวันแต่ตอนนี้เขาสู้ไม่ได้ปอดติดเชื้อผ่าปอดตอนนั้นไปนอนโรงพยาบาลก็ประมาณเกือบปีอะช่วงนั้นลำบากมาก
ผมนึกว่าตายแล้วเขาก็ยังกลับมาก็ยังสู้ได้
แบบนี้เวลาพี่หน่องไปขายคนเดียวอ่ะพี่หน่องไม่สามารถใช้มือได้เนี่ยพี่หน่องขายยังไงครับ
ลูกหลานด้วย
ให้ลูกค้าช่วยมีลูกค้าโกงบ้างไหมครับ
มี
มีเหรอเฮ้ยเขายังกล้าโกงพี่หน่องอีกเหรอ
โอนเงิน
โอนเงินโกงแบบการโอนเงินเขาสแกนจ่ายแล้วเขาก็ไม่ได้
เขาไม่เอาเงินใหญ่
แล้วก็ไม่ได้กดยืนยันเราได้บอกเขาไหมว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงไม่กดยืนยันได้พูดไหมครับบอกเขาบอกด้วยเหรอ
บอก เอา อะไรแล้ว
อ๋อเขาไปแล้วแบบนี้เลยฟังแบบนี้เราโกรธแทนเลยครับ พี่หน่องครับถ้าเกิดว่ามีคนที่ตอนนี้กำลังท้อแท้อยู่พี่หน่องอยากจะส่งกำลังใจอะไรให้กับเขาครับ
ไอ้หลอน
อยากให้เขาสู้
ไอ้หลอนอย่าท้อ
อย่าท้อให้สู้แล้วก็อย่าท้อ
ขยัน
ขยันเห็นพี่หน่องนะครับสู้ขนาดนี้แล้วนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจนะครับยังไงก็สู้ๆแบบพี่หน่องนะครับ ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22